ไม่น่าเชื่อนะคะว่าละครเรื่อง Full House สะดุดรักที่พักใจนะคะ ที่มีพระนางอย่างออมสุชาและไมค์พิรัชต์ร่วมแสดง บอกเลยว่าเบื้องหน้านะคะสำหรับละครเรื่องนี้บอกเลยว่าหวานและก็โรแมนติกมากๆ โดยล่าสุดนะคะสาวออมได้เปิดใจผ่านรายการตีท้ายครัวนะคะ ได้บอกว่าในกองถ่ายละครเรื่อง Full House เนี่ยเคยมีฉากหนึ่งที่นางเอกยุให้พระเอกดึงอีกคนนึงมาจูบ ตอนซ้อมไมค์ก็ทำเล่นๆไม่ได้ต่อบท ซึ่งตอนนั้นออมก็ง่วงก็เลยบอกไมค์ว่าไมค์เล่นๆสักทีได้ป้าทุกคนรออยู่ตอนนั้นตนก็คงโหดด้วยแหละหน้าตึง เรื่องนั้นก็เหมือนไปทัดใจไมค์ก็จริงจังขึ้นมาบอกว่าไม่เคยมีใครมาพูดแบบนี้กับไมค์ตอนนั้นออมก็ระงับอารมณ์แล้วบอกว่ามาดี้มาถ่ายละครกัน ตอนนั้นถ่ายซีนสุดท้ายแล้วแต่ความตึงคือหลังจากนั้น ทั้งเรื่องเลยที่เข้าหน้ากันไม่ติด ตอนแต่งหน้านะคะก็คือแบบว่าต้องแยกกันไกลๆคือออมต้องต่อบทกับผู้กำกับ ส่วนไมค์ก็ต้องต่อบทกับผู้ชายพอเจอกันก็ถ่ายกันเลย ไม่มีการต่อบทกันเลย หลังจากวันนั้นนะคะ ก็มีนักข่าวเข้ากองก็ต้องเล่นฉากหนึ่งให้เขาเก็บภาพเป็นซีนทะเลาะกันและวิ่งรอบโต๊ะอาหาร ออมก็เอาเก้าอี้ปาใส่เขาก็เหมือนเขาเจ็บ เราก็นอกบทไมค์ก็เลยเงยหน้าขึ้นมาแล้วปาใส่ออมบ้าง ออมก็หลบแต่พอละครออนมันก็ดังก็กลับมาเจอกัน แล้วมีโปรเจกต์ต่อด้วยกันอีกก็เลยมาคุยเปิดใจกัน แล้วเราก็เอาเรื่องนี้มาคุยกันด้วยว่ามันตลกดี